어떤 스타일에도 자신 있게.
พี่ลิซ่าเท่จริงๆค่ะ กับแพทเทิร์นสไตล์แฟชั่นฤดูหนาวที่อบอุ่น Ready for Winter ของ Adidas วันนี้ เผยภาพคู่สไตล์ไอคอนกับลิซ่า blackpink และซงมินโฮสมาชิกวงวินเนอร์ ทั้งสองแสดงให้เห็นดวงตาที่แข็งแกร่ง และทรงพลังด้วยสไตล์ของไอคอน และเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับฤดูหนาวที่เข้าได้ดีกับสินค้าแฟชั่นต่างๆของ Adidas ค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตสำหรับฤดูหนาวของ Adidas ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบที่มีสไตล์ ถูกนำเสนอด้วย 2 พรีเซนเตอร์ ในรูปแบบพับยาวลงและทรงสั้น และจะจัดวางจำหน่ายในรูปแบบที่แตกต่างกันสำหรับผู้ชายและผู้หญิง แต่ยังสามารถเข้าได้ดีกับเสื้อผ้าทุกสไตล์ค่ะ สีดำและสีเทาของพรีเซนเตอร์ทั้งสอง ถูกนำเสนอในหน้าแรกของเว็บไซต์ Adidas Korea ลิซ่าพรีเซนต์ให้เราเห็นถึงการดีไซน์สำหรับเสื้อฮู้ดปรับขนาดได้ และมีที่อุ่นคอแบบถอดออกได้ เพื่อสไตล์ที่อบอุ่นยิ่งขึ้น สร้างอารมณ์แบบ street ในขณะที่วอร์มคอของผู้หญิง สวมรอบคอช่วยสร้างบรรยากาศที่เก๋ไก๋และหรูหรา สินค้าสำหรับผู้ชายและผู้หญิงจะนำเสนอด้วยสีเทาและสีดำเป็นหลักค่ะ ซึ่งเช้านี้ไม่มีอะไรหยุดคุณลิซ่าได้เลยค่ะ กับแบรนด์แอมบาสเดอร์ 3 ผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยออกมาชนกันในเช้านี้ มี Adidas เครื่องสำอาง MAC และเสื้อผ้า Penshoppe ค่ะ เรียกได้ว่าเช้านี้ปังสุดๆไปเลยค่ะลิซ่า